ทุกคนนี่ทุกคนโอ้ยหางให้จะโคกันโคการกินไปไล,ไปไล่ไล่มือไล่บ้านทุกคนนี่ทุกคนสบายดีฮัลโหลทักทายสบายดีทุกคนฮัลโหลบงซู่สบายดีเพื่อนทุกคนอืมกินฮอตกันทุกคนกินฮอตแต่ก็มันมียังไ่มือนี่นี่ซื้อมักอะโวกาโดมากินอ่างทุกคนไล่มือเราประเทศหน้ากันทุกคนทรงนี้เวียกไล่บุคอยมีเวลาคลิปนี่ทุกคนอะโบกาโด ไปซื้ออยู่ตลาดหัวแหลกนี่กินอะโวคาโดเดรดทรงนี้นเดรด,ด,ด,ดม,มาทุกคนกินนวนกันเด้อทุกคนไปลงคลิปไล่ไล่มือเหรอเอฟซีผุท่ามห้าประสันไปใส่เด้ท่านมาอ่านลงุขเพ้นลงคลิปประสันอะโวคาโกาดกลิ่นหอมๆเพื่อทุกคน แซ่บเจบ็บนี่ทานเคี้ยวทัม้ออนอุกี้แซ่บต้ดดงองกินกับข้าะ ถั่มออนกิ้วแซ่บที่พาทัวร์นีดูคนนังโซฟานี่ปายหันทั่มออนกิ้แซ่บเดือนหน้าได้ทุกคนเดอ้ออยลืมมาดนู่นกันดเดอ้อถ้ตกัดัดแข้วดัดแข้วัดเท้ก็มาลดเนาะัดแข้วต้อนแข้วปวกแข้วใส่แขวเทียมทุกเสนินเลยเนาะ แซ่บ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 กินเพื่อสุขภาพ รูมีมยังไงไมั้งนี่พากินอะโวคาโดยู่คนเดียวอะโโกโดแล้บอันนี้มืดแล้วตอนนี้มืดเหรอเมค่อยมีเวลามาถ่ายคลิปเรียกได้ แง่พิษแงดไปมันจะบ่มมันจะ,ะบ่มว้านกรสชาติมันมันท่านผู้ใดมีนมเอานมคนว้านใส่กระไรกินกันดรแต่ท่านว่าบุกใคยมกว้านมาได้กินละละขอแชร์เพื่อนกัน ได้ทุกคนอันนี้ก็อันนี้ก็นโอนน่าจะเป็นเนื้นอบปได้อามีดมาทุกคนกจะได้บปได้อามีดมาจะได้จ,จังด้วยได้อเมีดเนาะมีดปูมีแล,ล,ล้วก็บวงนี่แหละทุกคนเอ้ยมีดปูมีกระบ้วงนี่แหล,ละมีดบปรได้มานะนี่ ก็มีเกะได้นอนแล้วแซ่บบอทุกคนอาบุกันดูมากินกันกินบะงบบุงพิวอันนี้เป็นพวกแดนเกลียนงยเกลียนมากเกลียนมากยังเกลียนอาบุกัดเด็กสกิลแบบมันเกลียนอื่ได้ทุกคน ทุกคนมามาเหล่าไล่ไล่จ็บ เนี่ยคือคนอะไนเคี้ยวเคี่ยวแซ่บมากเอาอันมากไหมที่แพงที่สุดก็คืออะโวคาโดแหละทุกคน แซ่บสุดยอดคนอันนี้จะไปอันนี้จะไปกินให้แม่ซีเอาไปกิน,นอนนื่อน่นี้เดี๋ทุกคนพรมักอันคิปนี้กันดื่มฟ้าคุเไรกระแซาะเดทุกคนเมน,นี้ทานว่าของชาลาปิกนหน้าลอดก,กนานแม่บายเอาลุกบ้างบายอย่าดื่มฟ้าคุเไรกระเซาะเด้อ อย่าลืมกด Subscribe เด้ทุกคนบ้าย